สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง nummafhak ค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการที่จะนำเรื่องราวดีๆมีสาระมาฝากกันนะคะสำหรับเรื่องที่จะนำมาฝากกันในวันนี้นั้นนะคะยังคงเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งเกิดขึ้นจริงๆนะคะกับตัวของเธอ แล้วก็เธอก็ได้นำเรื่องราวที่เกิดขึ้นเหล่านี้มาเล่าถ่ายทอดให้คนอื่นเนี่ยได้รับรู้รับทราบกันนะคะซึ่งในแต่ละเรื่องนั้นนะคะมันอาจจะเกิดขึ้นกับแค่คนบางคน ซึ่งในขณะที่คนบางคนอาจจะไม่ได้เคยเจอเรื่องราวแบบนี้ก็อาจจะเป็นได้นะคะเพราะฉะนั้นในการรับฟังรับชมนะคะโปรดใช้วิจารณญาณนะคะในสังคมของไทยเรานั้นนะคะมันจะมีอยู่เรื่องหนึ่งก็คือค่านิยมในการที่จะนำลูกนำหลานเนี่ยไปให้บุพการีเลี้ยงดูนะคะอย่างคนเป็นลูกก็อาจจะเอาไปให้พ่อให้แม่ หรืออาจจะเอาไปให้ตาให้ยายเลี้ยงนะคะเพราะตัวเองเนี่ยต้องทำงานนะคะซึ่งเรื่องนี้ที่เกิดขึ้นนะคะคุณเขมเนี่ยเขาก็เล่าไว้เหมือนกันนะคะว่าเขาได้เจอเรื่องราวเหล่านี้นะคะเขาก็เลยนำมาเล่าสู่กันฟังนะคะโดยที่ให้ชื่อตอนนี้ว่าห่วงโหยหารักของคุณตา เมื่อชาติปางก่อนนั้นเขมคงได้สร้างวีรเวรไว้เยอะมากๆมาถึงในชาตินี้น่าจะเหลือเพียงแค่เศษกรรมที่ต้องมาชดใช้มันเป็นมรดกตกทอดที่ไม่มีทางเลี่ยงได้เลยสุขภาพของเขมนั้นแย่มากตั้งแต่เป็นเด็กเล็กๆโดยเฉพาะเรื่องของลมพิษพ่อกับแม่เนี่ยหาสารพัดยามารักษามันก็ไม่เคยตีจากเขมเลยมันรักดีกับเขมมากอยู่แนบชิดมาตลอดจนถึงเดี๋ยวนี้ค่ะเขมก็ยังได้รับความทุกข์ทรมานด้วยโรคนี้อย่างสม่ำเสมอเดี๋ยวนี้ทางการแพทย์เรียกโรคนี้ว่า SLE ได้มีการรักษาที่ได้ผลดีสำหรับตัวเขมเองนั้นนะคะมีความรู้สึกว่าน่าจะเข้าประเภทพวกผีดิบหรืออะไรทำนองนั้นค่ะไม่สามารถที่จะหยุดกินยาได้เลยบางครั้งลืมกินยามันก็จะจู่โจมเขมจนสะบักสะบอมมันตกอยู่ในภาวะจำทนคืนวันหนึ่งค่ะเมื่อหลายปีก่อนนั้นคือหลายปีก่อนที่เขาจะเล่านะคะขณะที่นอนสมด้วยอาการของ SLE มันเป็นเวลาประมาณตี 3เขมต้องลุกขึ้นรับโทรศัพท์ที่ส่งเสียงกรีดเรียกเสียงดังติดต่อกันหลายครั้งใครน่าดึกป่านนี้หรือว่าจะโทรผิด นั่นใช่คุณป้าหรือเปล่าคะเสียงผู้หญิงมาตามสายคุณจะหาป้าไหนล่ะคะเขมเนี่ยชักหงุดหงิดหนูโทรจากลอนดอนประเทศอังกฤษ หนูรู้ไหมนี่มันกี่โมงกี่ยามแล้ว เข็มก็พูดเสียงเข้มเกิดความโมโหเพราะว่าเพิ่งจะได้หลับได้นอนไปไม่นานเท่าไหร่ก็โดนโทรศัพท์เรียกเสียอีกหนูทราบค่ะแต่หนูมีความจำเป็นมากคุณป้าต้องช่วยหนูนะคะ ฮ่ากลุ่มตัวเข็มเองยังนอนป่วยจะแย่แล้วจะให้เข็มช่วยได้ยังไง นะคะหนูได้เบอร์มาจากเพื่อนของเพื่อนอีกทีเขาบอกว่าคุณป้าช่วยได้ อีกแล้วหรือนี่เข็มคิดในใจทำไมเชื่อคนง่ายอย่างนี้ค่าโทรศัพท์มันแพงนะอ้าวมีอะไรพูดมาเร็วๆค่ะคือเขาหาว่าหนูเป็นบ้าส่งหนูไปอยู่ที่โรงพยาบาลบ้า10 กว่าเกือบ20 ปีแล้วอ้าวที่แท้ก็คนบ้านี่เองที่โทรมาเข็มคิดในใจไม่เคยมีคนบ้าคนไหนหรอกที่ยอมรับว่าตัวเองบ้าจริงไหมเรื่องนี้ใครๆก็ว่าอย่างนั้นนะคะเพิ่งจะไม่นานมานี้เขายอมปล่อยให้หนูกลับมาบ้านอาทิตย์ละ1 วันให้มาอยู่กับครอบครัวเพราะตอนนี้หนูไม่ค่อยได้อาละวาดตอนนั้นในใจก็คิดว่าอะไรกันนี่เข็มต้องตื่นกลางดึกกลางดื่นเพื่อมาฟังคนบ้าพล่ามหรือนี่ ตั้งแต่ที่หนูคลอดลูกได้ไม่เท่าไหร่หนูเกิดอาการเจ็บปวดในท้องมากเวลาที่เจ็บปวดมากๆหนูต้องลงไปนอนดิ้นกับพื้นแฟนหนูพาหนูไปตรวจจนทั่วอังกฤษแล้วไม่พบโรคหรือเหตุที่ทำให้เจ็บปวดในที่สุดก็ลงความเห็นว่าหนูเป็นโรคจิตหรืออะไรหนูก็ไม่รู้แล้วก็ร้องไห้มาตามสายทีแรกเขาจับหนูมัดความจริงหนูเจ็บปวดทนไม่ไหวหนูจึงได้ร้องแล้วก็ดิ้นดิ้น แล้วเธอก็ร้องไห้เสียงดังมาตามสายโทรศัพท์นะคะ เอางี้หนูวางหูไปก่อนไม่ได้ค่ะเพราะว่าอีกประเดี๋ยวเขาจะมารับกลับไปอยู่โรงพยาบาลแล้วหนูจะติดต่อไม่ได้ ให้เวลาฉันบ้างสิสัก5 หรือ 10 นาทีก็ได้แล้วก็โทรมาใหม่ เห็นเราเป็นเครื่องไฟฟ้าไปได้ประเภทกดปุ๊บต้องติดปั๊บทันทีสโลแกนของเครื่องไฟฟ้ายี่ห้อหนึ่งเมื่อหลายสิบปีมาแล้วนะคะแล้วเธอก็วางหูไปชื่อแซ่อะไรก็ไม่รู้ช่างเถอะความจริงเข็มเนี่ยไม่เคยถามใครเลยสักคนว่าชื่ออะไรนามสกุลอะไรเกิดเมื่อไหร่อยู่ที่ไหนอาชีพอะไรเข็มเป็นคนเกลียดวิชาคำนวณและเกลียดสถิติเพราะไม่เคยได้ดีในวิชานี้เลยอันนี้ไม่ใช่ดี อังกฤษนะดีไทยนับว่าเป็นปมแย่อีกปมหนึ่งของเข็มยังไม่ทันจะได้ตั้งหลักภาพที่เข็มเห็นเป็นชายแก่ตาบอดคนหนึ่งผอมบ้าจนเรียกได้ว่าเป็นขอนไม้แห้งๆนอนซมอยู่กับกองอุจจาระและปัสสาวะท่าทางคงจะเป็นอัมพาตเขานอนอยู่อย่างเดียวดายหันหน้ามาทางเข็มมองด้วยดวงตาที่เหลือเพียงข้างเดียวพูดด้วยเสียงที่แหบแห้งและสั่นเครือด้วยภาษาไทยเหนือเข็มเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างจับได้ใจความดังนี้ อย่าเอาไปอย่าเอาไปอย่าเอาไป อย่าเอาไปอย่าเอาอะไรไปไหนเข็มไม่เข้าใจอย่าเอาไป อย่าเอาไป อย่าเอาไป อย่าเอาไปผมรักผมรักผมรักผมคิดถึงผมคิดถึงผมคิดถึงของผมอยู่ด้วยอย่าเอาไปอย่าเอาไปไหนลองบอกสิว่าอะไรยังไงยังไม่ทันขาดคำมีภาพซ้อนขึ้นมาอีกหนึ่งภาพเขมเห็นชายแก่ผอมแห้งคนหนึ่งเอาลำตัวม้วนรอบเอวของหญิงสาวคนหนึ่งมือข้างขวาเสียบเข้าไปที่สีข้างด้านขวาของหญิงสาวจนมิดถึงข้อมือ เขมบอกชายแก่นั้นว่าขอดูหน้าว่าเป็นใครเขาหันหน้ามาจึงเห็นว่าเป็นคนคนเดียวกันกับที่นอนซมจมอยู่ในกองอาจมเขมพอจะรู้แล้วว่าเรื่องมันเป็นมาอย่างไงทำไมคุณตาทำอย่างนี้ล่ะรู้ไหมว่าบาปที่ทำให้เขาเจ็บปวดคุณตาตายแล้วก็ควรจะไปที่ชอบที่ชอบ เสียงตาที่ตายไปแล้วก็ร้องไห้ไม่ไป ไม่ไปผมไม่ไป ผมจะอยู่กับเขาผมกลัวเดี๋ยวจะถูกหลอกไปขายใครถูกหลอกแล้วใครจะขายใครเสียงร้องไห้สะอึกสะอื้นและภาพนั้นก็ค่อยๆจางหายไปพร้อมๆกับเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นคุณป้าหนูขอโทษหนูรอไม่ไหวหนูโทรมาก่อนหนูก็ขอโทษหนูเคยรู้จักผู้ชายแก่ๆผอมๆตาเสียข้างหนึ่งไหมเขมถาม เธอก็ร้องไห้มาตามสายโทรศัพท์ร้องไห้ปานจะขาดใจและแล้วเรื่องต่างๆที่พลั่งพลูออกมาจากปากของเธอเธอเล่าว่าเธอเป็นคนจังหวัดเชียงรายแม่ได้หนีตามพ่อซึ่งเป็นนักท่องเที่ยวไปอยู่กรุงเทพเมื่อแม่ตั้งท้องพ่อได้ทิ้งแม่ไปแม่ต้องอุ้มท้องไปคลอดเธอที่บ้านเกิดและแม่ก็ทิ้งเธอไว้ให้ตากับยายเลี้ยงดูไม่เคยหวนกลับไปหาเลยเธอจึงไม่เคยเห็นหน้าทั้งพ่อทั้งแม่คงมีแต่ตากับยายที่โอบอุ้มเลี้ยงดูเธอด้วยความรักความหวงแหนอย่างที่สุดสำหรับตามีอาชีพรับจ้างทั่วไปก็นับได้ว่าเป็นครอบครัวที่ยากจนขัดสนแต่เธอไม่เคยต้องน้อยหน้าใครในกลุ่มเพื่อนๆตากับยายจะขวนขวายหาทุกอย่างมาให้ตามประสาคนยากต่อมายายได้ตายจากไปก่อนจึงมีเหลือกันอยู่แค่สองชีวิตตาก็ยิ่งเพิ่มความรักความหวงแหนมากยิ่งขึ้นไม่เคยให้เธอต้องทำงานลำบากเหนื่อยยากทุกอย่างตาจะเป็นคนจัดการให้เองต่อมาเมื่อเธอเรียนจบซึ่งอันนี้ก็ไม่ทราบว่าเธอจบอะไรเพราะเธอไม่ได้บอกตอนนั้นตาของเธอเนี่ยแก่มากแล้วทำงานไม่ค่อยไหวพอดีเจอเพื่อนที่ได้ไปทำงานที่กรุงเทพชักชวนให้ไปทำงานด้วยกันบอกว่ามีรายได้ดีเธอสงสารตาอยากหารายได้มาจุนเจือเป็นโอกาสที่จะได้ตอบแทนพระคุณของตาบ้างเธอไปขออนุญาตกับตาแต่ตาไม่ให้ไปบอกว่าเธอมีตัวอย่างของแม่เธอเองที่ถูกคนกรุงเทพหลอกถึงแม้เธอจะอ้อนวอนสักเท่าใด ตาของเธอก็ยังคงยืนกรานไม่อนุญาต นอกจากนี้ก็ยังได้เข้มงวดสอดส่องควบคุมเธอให้อยู่ในสายตามากยิ่งขึ้นกว่าเดิม ยิ่งห้ามก็เหมือนยิ่งยุเธอกระวนกระวายใจตามประสาเด็กสาวๆ ตลอดเวลาที่ผ่านมาตาไม่เคยที่จะขัดใจเธอเลย แม้แต่ครั้งเดียว เธอก็ได้ปรึกษากับเพื่อนและช่วยกันหาทางหลบหนีเข้ากรุงเทพ แล้ววันหนึ่ง โอกาสก็มาถึง เธอเดินทางเข้ากรุงเทพพร้อมกับเพื่อน เธอได้งานที่ที่เดียวกับเพื่อนที่สุขุมวิทมีรายได้ตามที่เพื่อนเธอได้บอกไว้ เธอดีใจมาก แรกๆได้มีการติดต่อและส่งเงินกลับบ้านให้ตาเป็นค่าใช้จ่ายในการครองชีพบ้าง ต่อมาการติดต่อก็ได้ห่างออกไปและห่างออกไปทุกที เป็นเพราะเธอนั้นได้หลงติดอยู่ในแสงสีมารยาในสภาพแวดล้อมที่เอื้ออำนวยให้หลงไหลจนลืมตัว เธอทำงานได้ไม่นานวันหนึ่งเธอได้รู้จักและพบรักกับชายหนุ่มต่างแดน ซึ่งเป็นคนหนึ่งในคณะสำรวจและวางผังเมืองกรุงเทพมาจากประเทศอังกฤษ ชายหนุ่มได้ขอเธอแต่งงานและยินดีให้เธอพาไปตกลงขอกับญาติผู้ใหญ่ให้ถูกต้องตามประเพณีด้วยความอับอายในความยากจนมีคุณตาเพียงคนเดียวที่เป็นญาติผู้ใหญ่ทั้งยังดวงตาพิการเป็นคนบ้านนอกเงอะงะ เธอจึงได้โกหกไปว่าไม่มีญาติพี่น้องที่ไหนเลย ส่วนญาติผู้ใหญ่ได้เสียชีวิตไปหมดแล้ว ในที่สุดเธอและเขาก็ได้แต่งงานกันสามีได้พาเธอไปอยู่ที่ประเทศอังกฤษด้วยกัน จากเด็กบ้านนอกได้พลิกชะตาชีวิตจากความยากจนไร้เกียรติมาพรั่งพร้อมไปด้วยลาภยศสรรเสริญสุข ทั้งสามีก็ให้ความรักความอบอุ่น เธอตกอยู่ในสภาพแวดล้อมดังเช่นได้เสวยสุขอยู่บนสวรรค์ เธอลืมสิ้นทุกสิ่งแม้แต่คุณตาที่อุปการะเลี้ยงดูเธอตั้งแต่อ้อนแต่ออกจนสิ้นเชิงไม่นานนักเธอตั้งครรภ์และได้คลอดลูกชายคนหนึ่งหน้าตาน่ารักน่าชังเป็นที่รักใคร่สนิทเสน่หาของคุณพ่อมือใหม่ยิ่งนัก ทั้งเธอและสามีตกอยู่ในห้วงแห่งความสุขอย่างล้นเหลือขณะที่กำลังอิ่มเอมหลงไหลกับความสุขอยู่นั้น เธอป่วยเป็นโรคประหลาด ไม่มีหมอคนไหนสามารถวินิจฉัยได้ว่าเธอป่วยเป็นโรคอะไร เพราะหาสาเหตุของโรคไม่พบจึงไม่สามารถรักษาเยียวยาได้เวลาที่เธอมีอาการเจ็บปวดเกิดขึ้นเมื่อใด มันเจ็บปวดอย่างสุดแสนทรมาน ในที่สุดต่างพากันสรุปว่าเธอมีอาการป่วยทางจิต ส่งตัวเธอไปรักษาที่โรงพยาบาลโรคจิตตั้งแต่นั้นมา ขณะที่ลูกชายของเธออายุได้แค่ขวบเดียวเธอเล่าว่าในระยะหลังเพื่อนส่งข่าวมาจากกรุงเทพบอกว่าคุณตาของเธอได้เสียชีวิตแล้วหลังจากที่ได้นอนป่วยเป็นอัมพาตมานานพอสมควรไม่ว่าจะมีใครไปเยี่ยมสักกี่คนก็จะร้องไห้ถามหา และเรียกร้องต้องการพบเธอเท่านั้นจนสิ้นใจตาย เธอบอกว่าเธอมีความเสียใจโศกเศร้าอย่างที่สุด เธอได้รู้สึกสำนึกในบาปที่เธอได้กระทำลงไป แต่เธอก็หมดโอกาสที่จะแก้ไขได้ ใครที่เป็นแบบนี้ ใครที่มีลักษณะแบบนี้นะคะ คือใครที่ผู้หลักผู้ใหญ่เลี้ยงดูมานะคะ แล้วก็จากมาเนี่ยนะคะ แล้วก็ไม่ได้สนใจท่านเนี่ยนะคะ ก็ตอนนี้ไม่สายถ้าหากว่าเราจะหันกลับไปมองท่านบ้างนะคะ ดูแลท่านบ้าง ไม่ถึงกับว่าต้องไปอยู่กับท่านตลอดเวลานะคะ แต่อย่างน้อยเราก็ไปเยี่ยมไปเยียน เอาโน่นเอานี่ไปให้ท่านบ้างนะคะ มันก็จะเป็นสิ่งที่ดีไม่น้อยนะคะ ถ้าเกิดมันเป็นอะไรไปแล้วเราจะมานั่งเสียใจในภายหลังเหมือนกับอย่างเรื่องที่กำลังเล่าอยู่นี้ค่ะ มาฟังกันต่อนะคะมันจะเป็นตราบาปที่จะประทับเธอไปจนตลอดชีวิต และจากที่ได้ข่าวไม่นาน เธอก็เริ่มป่วยด้วยโรคประหลาด เธอไม่เคยคิดหรือสงสัยเลยว่าตัวเธอเองคือเหตุปัจจัยที่ทำให้เกิดเรื่องนี้ เธอขอให้เข็มได้โปรดเมตตาเธอ เธอได้รู้สำนึกผิดแล้ว ขออย่าได้รังเกียจเธอเลยเข็มบอกเธอว่าเข็มจะพยายามลองหาทางติดต่อกับคุณตาของเธอ แต่จะได้ผลหรือไม่ได้นั้น เข็มไม่สามารถรู้ได้ เพราะถ้าใครมีจิตจดจ่อกับสิ่งหนึ่งสิ่งใดอย่างมุ่งมั่นแล้ว เมื่อถึงคราวที่แตกดับจิตนั้นจะไปสิงสถิตอยู่กับสิ่งนั้นๆทันที เหตุนี้เองที่ทำให้เกิดสิ่งแปลกๆที่คาดไม่ถึง และไม่สามารถอธิบายได้มาแล้วมากมายเข็มติดต่อกับคุณตาของเธออีกครั้ง คราวนี้กว่าจะติดต่อได้ใช้เวลานานพอสมควร ชรอยว่าเขาจะรู้ว่าเข็มต้องการที่จะพรากเขาไปจากหลานรักนั่นเอง ในที่สุดเขาก็มาปรากฏ ผมไม่ไป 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 พูดด้วยเสียงที่แหบแห้ง ร้องไห้เสียงโหยหวนคุณตา คุณตาฟังนะ รู้ไหมว่าได้ทำความเจ็บปวดทุกข์ทรมานให้หลาน ผมไม่ได้ทำ ผมรักมาก อย่าแย่งไป ผมไม่ได้ทำร้าย อ้าว ก็เอามือเสียบเข้าไปในตัวเขาอย่างนั้น เขาก็เจ็บปวดทุกข์ทรมานนะสิ ไม่เจ็บ ไม่เจ็บ ผมขออยู่ด้วย เดี๋ยวเขาหลุดหายไปอีก ไม่เจ็บคุณตา คุณตารู้ตัวไหมว่าทำบาปมาก ตายแล้วก็ควรไปอยู่ภพภูมิที่ต้องไป การกระทำเช่นนี้ถือว่าเป็นการเบียดเบียน ทำให้หลานทุกข์ทรมานร่างกาย อีกอย่างที่คุณตาบอกเองว่ารักหลานมาก แล้วคุณตาไม่ต้องการให้หลานมีความสุขหรอกหรือ บอกมาเถอะ ต้องการอะไรที่เข็มพอจะให้ได้ เข็มจะทำไปให้ ครั้งนี้เข็มต้องใช้เวลามากกว่าจะตะล่อมชักแม่น้ำสารพัดสายมาชักจูงต้องใช้ทั้งไม้อ่อนไม้แข็งมาข่มขู่ในที่สุดคุณตายอมจำนนด้วยเงื่อนไขที่ว่าขอให้หลานทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้มีข้าวซอยแหนมและอื่นๆซึ่งเป็นอาหารทางเหนือให้เรื่องจึงจบลงโดยง่ายเมื่อคุณตาได้รับผลบุญจากหลานทันใดนั้นเองค่ะคุณตาจึงมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นในภพภูมิใหม่และก็ได้ฝากหลานไว้ให้เข็มเป็นธุระดูแลทั้งขอให้เข็มช่วยบอกหลานให้อโหสิกรรมให้ด้วยบอกว่าเขาไม่เคยรู้เลยว่าการกระทำของเขาแบบนั้นทำให้เขาเนี่ยเกิดความเจ็บปวดทุกข์ทรมานถึงเพียงนี้หลังจากนั้นไม่นานเท่าไหร่เข็มได้รับโทรศัพท์จากประเทศอังกฤษเธอบอกว่าทางโรงพยาบาลได้อนุญาตให้เธอกลับมาอยู่บ้านแล้วอาการเจ็บปวดที่ท้องของเธอเหลือเพียงนิดหน่อยเท่านั้นหรือพูดได้ว่าหายแล้วแต่เพื่อความแน่ใจหมอสั่งให้ไปตรวจเช็คดูอาการทุกๆเดือนในระยะแรกๆเธอบอกว่าเธอมีความสุขมากที่ได้มีโอกาสกลับมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากับสามีและลูกชายหลังจากที่ต้องไปทนทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัสทั้งร่างกายและจิตใจอยู่ที่โรงพยาบาล10 กว่าปีเธอขอบคุณเข็มที่ได้อนุเคราะห์ให้เธอได้พ้นทุกข์ในครั้งนี้เรื่องนี้เป็นบทเรียนว่าร่างกายของคนเมื่อใดที่มีวิญญาณคือสัตว์ในโลกทิพย์เข้ามาแฝงแทรกในกายร่างกายในส่วนนั้นก็จะมีอาการเจ็บปวดทุรนทุรายเกิดเป็นโรคนั้นโรคนี้ต่างๆนานาซึ่งทางการแพทย์เนี่ยไม่สามารถตรวจพบสาเหตุที่มาของโรคนั้นได้การรักษาเยียวยาจึงไม่ได้ผลและมีการตรวจสอบในห้องตรวจสอบทดลองวิญญาณคือสัตว์ในโลกทิพย์นั้นจะเข้าไปปกปิดหรือบังไว้ไม่ให้ได้รู้ไม่ให้ได้เห็นในความผิดปกติของอวัยวะในส่วนนั้นได้เลยแต่เมื่อวิญญาณหรือว่าสัตว์ในโลกทิพย์นั้นได้ออกจากร่างคนไปแล้วหมอจึงจะตรวจพบที่มาของอาการการรักษาเยียวยาจึงจะได้ผลหากแต่อวัยวะในส่วนที่สำคัญหรือว่าเนื้อเยื่อนั้นก็ได้ถูกสัตว์ในโลกทิพย์นั้นทำลายเสียหายไปแล้วก็ยากที่จะรักษาชีวิตคนป่วยไว้ได้สำหรับอาการเจ็บป่วยของหลานสาวคุณตาที่ยังหลงเหลืออยู่นั้นคงเนื่องมาจากอาการอักเสบของกายเนื้อที่ทุกข์ทรมานอยู่หลายปีก็คงจะหายดีได้ในไม่ช้าเรื่องนี้ก็น่าจะเป็นอุทาหรณ์สอนใจถ้าหากเธอผู้นั้นไม่หลงไหลไปกับแสงสีและไม่ลืมตัวและไม่มีความอับอายที่มีฐานะที่ยากจนต่ำต้อยอันเป็นเหตุให้ปิดกั้นความดีรู้สำนึกในความกตัญญูที่จะต้องตอบแทนให้กับผู้มีพระคุณจึงต้องรับความทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัสจากกรรมที่กระทำจะมีสักกี่คนที่โชคดีเหมือนเธอผู้นี้ที่คู่กรรมก็คือคุณตาได้ยอมจากไปแต่โดยดีนี่เป็นสิ่งที่มองเห็นด้วยตาเนื้อแต่สิ่งที่ยังมองไม่เห็นนั้นยังคงมีอยู่คือกรรมและผลแห่งกรรม หากว่าใจคือมโนของเราเนี่ยจิตวิญญาณยังสั่งสมความโลภความโกรธความหลงอยู่ในวัตถุจิตวิญญาณย่อมชักนำสัตว์ให้ไปสู่ทุกขติภูมิตามเหตุที่ทำชีวิตทุกชีวิตจึงเป็นเช่นนี้เองขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์และถ้าหากว่าใครยังไม่กดอย่าลืมกดให้ด้วยนะคะ